สวัสดีครับพวกผม Pmc Fighter นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับคลิปสบายๆผมกับอ่าทำสี โมเดลครับผมก็ อืมจะว่าไงดีล่ะ ก็ทำคลิปไฟบรรยากาศเดียวมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้เรามีอันจะกินเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Great มาชินก้า นะครับผม มาชินก้าแซหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เป็นของน้องวานนะผมน้องวานเขาวานให้ผมทำสีทีหนึ่งคลิปนี้เราจะพูดวานกี่รอบมา ก็จะเป็นงานฐานนะครับผมเออส่วนสูงไม่แน่ใจเดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูแล้วกันเนาะว่าส่วนสูงเท่าไหร่ ก็มาดูชิ้นงานก่อนนะชิ้นงานก็จะอ่ะกล้องโฟกัสหน่อย เพิ่มไฟ มันก็ สวยในระดับหนึ่งนะงานเขาเรียกว่างานฐานปะกาชาปอง ไม่แน่ใจ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะ ลองสอนทำสีไปก่อนแล้วกันเนาะคืออ่าก็ดูอย่างอื่นบ้างนอกจากการ์ดไฟบรรกาศมันก็น่าจะดีนะครับผมอ่ะขั้นตอนแรกเราก็แยกชิ้นส่วนอย่างเงี้ยแหละ ต่อไปเป็นเป็นในส่วนของขั้นตอนรองพื้นกันเลยนะฮะ ก็ รองพื้นตัวแรกผมก็จะใช้เป็นในส่วนของ มิสเตอร์ Surface นะผมอ่าหนึ่งพันอันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้ออะไร Mister Color นะครับผมใช้ได้ใช้ง่ายใช้ดีสีตดสีติดทนนาน ก็เดี๋ยวจะรองพื้นกันก่อนเลยแล้วกัน ก่อนใช้ก็ต้องเขย่านะ เพราะว่าสีมันนอนก้นขวด คือ layer สีมันจะแบ่งเป็นชั้นบนแล้วก็แล้วก็ layer ที่เป็นตะกอนข้างล่างนะผมเพราะฉะนั้นต้องเขย่าให้มันผสมให้ละเอียด เห็นไหมฮะก็เวลาทำก็ใจเย็นๆนะผมถ้าทำงานสี ก็ปัดปาดเอาส่วนเอาส่วนที่มันเหลวๆออกมาใส่ก่อน แล้วก็เวลาใส่ใส่สีผมก็แนะนำ อย่างนี้ ค่อยๆเท โอเคผมพอเทเสร็จแล้วก็ยกขึ้นทีละหน่อยครับผมเพราะว่ามันจะได้วิ่งตามลายพู่กันนะครับผมดีกว่าไปเทแบบพรวดอย่างนี้แล้วมันแล้วมันหยดตามขวด อันนี้ยังมีหยดตามขวดแล้วแต่มันไม่เยอะเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร เก็บแล้วผม แล้วก็ในส่วนของตัวทำละลายอ่าทำงานสีก็ต้องมีตัวทำละลายนะครับผม ก็ตัวทำละลายผมจะใช้เป็นของ อ่า Mister Color ไม่ใช่ Mister Color Skull Color ครับผม acrylic thinner ก็สามารถใช้กับพวกไอ้ Mister Color ได้นั่นเอง ก็คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ผมอันนี้คืออยากทำจริงๆอ่ะก็ผสมพอ ตามที่ต้องการนะครับผม ก็ขั้นตอนการผสมเนี่ยอย่าเหลวเกินไปหรือว่าอย่าเข้มข้นจนเกินไป ถ้าเข้มข้นจนเกินไป airbrush มาเราจะพ่นไม่ออกนะครับผม แล้วก็ถ้าเหลวเกินไปก็เละเละเทะนะครับผมต้องพอดิบพอดีนั่นเอง โอเคดูว่าพอดิบพอดียังไงก็ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นนะ ก็เป็นว่า ให้นึกถึงตอนระบายสีน้ำแล้วกันเนาะ อันนี้ผมต้องใช้เยอะหน่อยเพราะว่าต้องทำทั้งสองฐาน ทำทั้งบนทั้งล่าง ก็คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากหรอก ก็ถือว่าเรามาพักผ่อนจากเรื่องบรรยากาศกันมั่งเนาะ เพราะว่าทำบรรยากาศเยอะก็ ก็ <laughs> ก็ยังไงดีล่ะ ก็เบื่อมั่งแหละ ก็มีมั่งแหละ อ่า แล้วก็อันนี้คือ airbrush นะครับผม airbrush เป็นตัวพ่นสี เออ แค่นั้นแหละ จะบอกทำไมวะ ก็เก็บให้เรียบร้อยครับผม ใส่สีเข้าตลับ โอเค แล้วก็จะมีตัวของไม้คีบผม ไม้คีบหาซื้อได้ตามร้าน อ่า ตามช็อปทำสีทั่วไป หรือว่าเพื่อนลองไปหา insert ก็ได้ผมว่าไม้คีบทำงานสีก็น่าจะได้แหละ ก็มาคีบชิ้นงาน แบ่งทีละชิ้นสองชิ้น นี้เอาคีบตรงนี้แล้วกัน ชึบ ก็พยายามหามุมคีบนะผม อ่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวชิ้นงานเสียหาย ก็แนะนำให้รู้จักกับเทปกันพ่นนะผม ก็เทปเหลืองกันพ่น ก็แนะนำว่าหาซื้อตามร้านทั่วไปหรือว่าหาหาซื้อตาม Shopee Lazada ก็ได้ผมมันจะได้ราคาถูกกว่า ของผมได้มาประมาณของผมได้ม้วนละแปดสิบมีร้านประจำซื้อนะผมแต่ไม่ใช่สปอนเซอร์ เพราะฉะนั้นไม่โฆษณา ก็ ถ้าการชิ้นงานเสียหายใช่ไหมอ่าทุกคนสังเกตนะว่าตรงปลายเนี่ย มันจะเป็นแง่งแหลมๆ เพราะฉะนั้น เอาเทปกันพ่นแหละ ติดทับไปครับผม ติดทั้งสองด้านนะครับผม ก็กันชิ้นงานเสียหายนั่นเอง ชุบๆโอ้ย แปะไว้ก่อน หรือถ้าใครชอบคลิปแนวสอนทำสีอย่างนี้ก็สามารถ request ไว้ได้ครับผม เดี๋ยวจะในอนาคตถ้ามีงบประมาณพอจะทำ channel อีก channel หนึ่งเป็น channel ทำสีแยกแล้วกัน แต่อาจจะไม่ได้อัพคลิปถี่เท่าบรรกาศเนาะ อ่าคลิปอย่างนี้แล้วกัน โอเค ทีนี้เราก็จะ มาเริ่มพ่นในส่วนของรองพื้นกันเลยนะครับผม ก็เวลาพ่นก็พ่นบางๆนะผม อ่า อย่างนี้ อ่า เสียงอาจจะดังนะแต่ผมใส่เสียงอื่นกลบไม่เป็นไรหรอก เห็นไหมก็นี่คือการพ่นรองพื้น หนึ่งพัน นะครับผม ก็จะทำให้เราเห็น detail รายละเอียดงาน อ่า เดี๋ยวผมไปหาตัวเก็บชิ้นงานแป๊บหนึ่ง โอเค เอาไปเก็บเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะทำแบบนี้ทั้งตัวนะครับผม อ่า ก็ดูภาพ time time-lapse ไปแล้วกัน โอเคก็ดู timelapse พ่นสีไปเสร็จเนาะเดี๋ยว เราไปต่อกันในส่วนของหา reference กันก่อนนะครับผม โอเคต่อจากอ่ามาชินก้านะครับผม เราได้ทำการบอกว่าจะหา reference ในการทำเนาะเพราะฉะนั้น อ่านี่เลย ก็เดี๋ยว reference จะขึ้นให้ดูตามนี้เนาะ ก็ base หลักเนี่ยคือมาชินก้าจะมีส่วนที่เป็นสีดำและสีเงินเนื่องจากเป็น super robot นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะขึ้น base เป็นสีดำทั้งตัวนะครับผมแล้วก็เข้าไปไล่สีเงินเอาโอเคงั้นก็ เดี๋ยว timelapse ไล่สีแล้วกัน มาก็ก่อนที่เราอ่าระหว่างรอเนี่ยที่สีดำมันแห้งแล้วก็จะเป็นในส่วนของลูกไฟที่เกตเตอร์มันถือนะผม อ่าไม่ใช่เกตเตอร์มาชินก้าแซด <laughs> โทษทีก็เท่าที่ไปได้ดูระดับสีของไฟมาเนี่ยก็จะเป็น อ่าตรงจุดตรงกลางจะเป็นสีที่สว่างที่สุดก็จะเป็นในส่วนสีขาวสีเหลืองแล้วก็ไล่ระดับไปให้ผมเป็นส้มเป็นแดง แล้วก็มันก็คือสีของเปลวไฟอะเนาะก็ สีเก่าเนี่ยแม่งทุเรศชิบหายเลยบอกบอกตามนั้นก็อ่า จะไล่สีแบบนี้ครับผม ก็เริ่มแรกเนี่ยเราจะขึ้นเป็นสีขาวก่อนในจุดตรงกลางพอจุดตรงกลางเสร็จใช่ไหมเราก็จะค่อยๆพ่นฉีดขึ้นไปฉีดขึ้นไปครับผมให้เป็นเหลืองส้มแดงเออก็ตามนั้นผมเราก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าของจริงจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเริ่มเบสสีเหลืองตรงขาวก่อนแล้วกันสีเหลืองบ้าบอเลยสีขาวตรงกลาง โอเค timelapse ครับผม อ๋อแล้วก็ก่อนจะ timelapse นะแนะนำว่าถ้าใครพ่นสีก็แนะนำให้ซื้อจานสีไว้เยอะนะครับผมเพราะว่า เนี่ย คือผมแทบจะสีละจานเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาเปลืองน้ำยาล้างบ่อยๆนั่น ชึบไม่โฟกัสอ่ะ แป๊บนึงนะ เห็นไหมวะ ชึบชึบชึบ แง่กล้องไม่โฟกัสอ่ะอันนี้ตรงนี้โอ้โหตรงนี้เสือกโฟกัสอีก อันนี้ผมมันก็จะเป็นสีขาวตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปล้างตัว airbrush แล้วเราค่อยมาพ่นสีเหลืองแยกๆกันไป โอเคสีตัวต่อไปที่เราจะไล่ก็จะเป็นในส่วนของ Moonlight Yellow ผมเพราะว่าเป็นสีที่ขาวที่สุด คือขาวสุดมันต้องอยู่ตรงกลางอะเนาะเพราะว่าเป็นการจุดระเบิดอะก็อันนี้ต้องใช้สมาธินิดนึงเวลาทำนะผมโอเคเดี๋ยว timelapse ให้ดูแล้วกันเนาะ สีใช้ก็เป็นสีเหลืองนะครับผมของ Skull Color ก่อนใช้เขย่าครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคือตัวถ้าปล่อยไว้นานๆอ่ะสีกับตัวเนื้อสีก็จะตกตะกอนแล้วก็ตัวน้ำยาทำลายจะอยู่ข้างบน เราต้อง mix and match ให้เข้ากันอะ โอเคแล้วก็ไล่ไปครับผม โอเคไล่เหลืองกันเสร็จแล้วผมเดี๋ยวเราจะไปไล่สี อ่าสีส้มเลยแล้วกัน โอเคสีใช้ก็จะเป็น สีส้มของ Mister Color ครับผมเบอร์ห้าสิบเก้านั่นเอง ก็คลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากทางแบรนด์สีนะอันนี้คือเป็นสีที่ผมใช้ประจำอยู่แล้ว คือแบรนด์สีเนี่ยก็สร้างรายได้ไหมผมเยอะแล้วแหละ ก็ถือว่าสีขวดหนึ่งก็เก้าสิบบาทแปดสิบบาทหนึ่งร้อย ร้อยหกสิบก็ถือว่า ถือว่าคุ้มค่ากับคุณภาพที่ได้มาครับผม ไม่ว่าจะเป็นของ Mister Color เอยหรือจะเป็น Skull Color เอยคุ้มค่าทุกอย่างอะ แต่ เวลาทำงานสีพวกนี้มันแลกมากับสุขภาพปอดนะเพราะว่า อย่างว่ามาทำงานกับสารเคมี เพราะฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยคือเราควรจะใส่หน้ากากพ่นสีทุกครั้งนะครับผมกันกันสารพิษ ก็หน้ากากกันสีที่ซื้อที่ไหนก็สามารถหาซื้อได้ที่อ่า Home Pro นะครับผม อยู่แผนกไอ้ พวกพวกแมสแหละ ก็ผมซื้อมาก็ราคา ไม่เกินสามร้อยนะ แล้วก็ซื้อฟิลเตอร์ที่เป็นไอเนี่ย กันสารเคมีครับผมเพราะว่าชุดที่มาที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของกันฝุ่นละออง ก็ save save ตัวเองกันหน่อยนะ ก็ต่อไปเดี๋ยวจะไปพ่นในส่วนของ อ่าเคส้มไม่ก็สีแดงโอเคไปกันเลย โอเคสีส้มที่เราใช้เป็น clear ส้มของมิสเตอร์ไอของไม่ใช่มิสเตอร์พูดของ Skull Color ครับผม ถ้ามีเสียงน้องแมวไม่ต้องห่วงเพราะช่วงนี้เขาติดสัตว์ <laughs> ก็ต้องทำใจเนาะทำอะไรไม่ได้ โอเคก็พ่นไล่เฉดอะ อ่ะเห็นไหมมันเริ่มมีชีวิตชีวาเริ่มสวยแล้วเหมือนพระอาทิตย์เนาะ ก็นะผมเดี๋ยวเราจะไปไล่ในส่วนของเฉดสีแดงกันเป็นช็อตสุดท้ายครับผมนี่ขอเติมสีส้มแป๊บนึง อ่ะก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปไล่เฉดแดงกันดีกว่า มาเรามาปิดจ็อบกันด้วยสีเคลียร์แดงจาก Skull Color ครับผม สำหรับใครที่อยาก ทำงานสีประผมเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณยังเป็นนักเรียนอยู่ผมแนะผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะเพราะว่า คืออุปกรณ์อ่ะมันราคาก็อ่าครึ่งหนึ่งของเงินเดือนของพนักงานนะผมอ่าอย่างตัวปั๊มลมที่ผมซื้อมาก็ประมาณ สี่พันหกร้อย บาทนะผมรวม อ่ารวมตัวของ อ่ารวมตัวอะไรบ้างวะ มีตัวสายที่เนี่ยอ่าเขาเรียกนะ สายท่อลมนะผมเนี่ยอย่างนี้เลยที่ว่าต้องมาต่อปากกาพ่น airbrush airbrush ก็ซื้อต่างหากอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็น airbrush จีนเลยใช้มาตั้ง สองสาม ปีแล้ว แล้วก็ตัวเนี่ยครับผมตัวขาตั้งไว้ฉีด อ่าพ่นพ่นสีทิ้ง จำเป็นมากๆผมอันนี้ห้าร้อยบาท คือบังคับซื้อแน่นอนนะผม ถ้าไม่มีก็เวลาคุณพ่นแบบอ่าล้างสีอ่ะคุณต้องฉีดลงตรงนี้ถ้าคุณล้างสีแล้วไปฉีดลงลงที่อื่นอ่ะผมรับรองว่าอ่าฟุ้งตามบ้านนะผมเหม็นมะเร็งปอดแน่นอน โอเคนี่ก็มาไล่ช็อตสุดท้ายกันนะ อ่านี่ผมมันก็จะออกมาประออกมาแนวแนวนี้ครับผมนะ ก็พยายามฉีดเข้าไปหาตรงกลางนะ เพราะว่าจุดจุด spark อยู่ตรงกลาง โอเคก็ประมาณนี้ผมน่าจะได้แล้วข้างหลังอาจจะไม่สวยเนาะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยก็ถือว่าโอเคแหละเอากล้องมาโฟกัสได้ โอเคกล้องมาโฟกัสเดี๋ยวผมค่อยถ่ายรูปให้ดูนะว่ามันอ่ะโฟกัสสักทีเห็นไหม ก็ดูแตกต่างจากตอนแรกผมตอนแรกมันก็ดูแบบการ์ตูนการ์ตูนอันนี้ก็ดูแบบสวยๆเลย โอเคเดี๋ยวเราพ่นในส่วนของลูกไฟเสร็จแล้วก็ไปพ่นในต่อส่วนของสีดำกับมาชินก้าดีกว่า โอเคหลังจากทิ้งช่วงไปนานแล้วผมก็เอ่อ <laughs> ขอสารภาพตามตรงว่าไม่ได้ถ่ายตอนพ่นสีให้ดู <laughs> ก็ทำไงได้เวลาคือเราหา reference ด้วยแล้วเราก็หาแรงบันดาลใจก็ฟัง The Ghost Radio กับเปิดเพลงมาชินก้าฟังวนไปผมก็งานก็จะออกมาประมาณนี้ผมอ่าอันนี้เป็นตัวของมาชินก้าอ่า Great มาชินก้าผมเพิ่งไปดูมา อันนี้ไม่น่า อันนี้รายละเอียดผมอ่าสังเกตตรงตาเล็กๆครับผมก็ อ่าผู้กันฮะ ก็งานชิ้นนี้มีขนาดประมาณเจ็ดเซนนะครับผม ไม่มีไม้บรรทัดวัดอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูแล้วกันว่าขนาดแค่ไหน แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆก็จะ อ่าแยกพ่นนะผมอ่า แขนหนึ่งข้าง อ่าไป rocket punch นั่นไม่ใช่ปัญญาอ่อน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นส่วนของอ่าเขาเรียกท่าอะไรอ่ะอ๋อนี่นี่ จำไม่รู้ชื่อท่าแล้วแต่แต่เพิ่งมาสังเกตว่านิ้วนิ้วมันชี้ไว้ไว้ด้วยไม่ได้กำกำปั้นขึ้นไป ก็เออทำงี้แหละเนียนดีแล้วก็ในส่วนอื่นนะผม อ่ะ glider ใช่ไหมไม่รู้เรียกว่าอะไร jet jet glider อะไรสักอย่างหนึ่งไม่แม่นกำลังกำลังมือใหม่หัดดูมาชินก้า อันนี้ตัวหน้าอกครับผมก็พ่นก็แยกมาพ่นก็เพิ่งรู้ว่ามันแยกมาได้ก็แยกมาพ่นนะผม อ่าแล้วก็หลังจากเนี้ยพอทำรายละเอียดอะไรทุกอย่างเสร็จเราก็จะมาประกอบเป็นชิ้นเดียวกันเนาะ อ่ะมีใครยังจำฐานนั้นเดิมได้ไหมฐานที่เป็นอ่าคลื่นน้ำนี่ฐานคลื่นน้ำอันใหม่ครับผม ก็อ่าก็มีลงรายละเอียดรายละเอียดนิดหน่อยครับผม อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากเนาะก็มีเล่นสีนิดนึงสูงต่ำอะไรประมาณนี้ รู้สึกฐานจะเป็นเรซินใสมั้งหรือไม่ก็พลาสติกใส แต่ก็หล่อมาสวยก็พยายามเก็บรายละเอียดให้ดีที่สุดนะเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบคืนกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันเลย โอเคก่อนที่เราจะเริ่มประกอบกันก็ ต้องติดกาวเนาะเพื่อที่ไม่ให้ชิ้นส่วนมันหลุดแล้วก็ไปทำอ่าบัตรสีขั้นตอนสุดท้ายก็อันนี้ผมไปแอบเติมสีเงินตรงตรงไอพ่นยานมา ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่เอาชิ้นส่วนมารวมกันก่อนทีนี้ระวังครับผม อ่าทาสีความมา อันนี้สูตรนี้ผมได้มาจากอ่าพี่โจจับสตูดิโอผมเป็นคนสอนให้เวลาทากาว ไม่ใช่หยอดไปทั้งอันนะครับผมนี่เราเปิดกาวล็อกมาแล้วก็มาจิ้มฟันจุ่มครับผม ก็มาวาง จุ่มแล้ววาง ก็จุ่มจุ่มไปครับผม ก็เวลาใช้กาวเรามันใช้นิดเดียวเนาะเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะ ใช้เยอะมันก็จะขึ้นฝ้านะครับผม แล้วก็มาจิ้มฟันเนี่ยจุ่มแล้วก็ถูครับผม ทีนี้เดี๋ยวผม ก็จะจุ่มแล้วก็ถูแล้วก็ติดทั้งตัวครับผม อ่าอันตรายแฮะ กลัวหกเหลือเกินไอ้ตรงข้อมือนี่ก็ต้องดูดีๆเนาะอย่าจะติดผิดฝั่ง นี่ก็แย่ๆไปครับผมแต้มๆเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะขนาดนั้น อ่า แย่ๆไป พอแย่เสร็จแล้วก็ ขอกาวส่วนเกินออกอ่าแล้วก็ติดไว้ครับผม ชึบ อ่ะทีนี้ก็ ก็จะอยู่ประมาณท่านี้เนาะ อ่ะนี่ก็ทำอย่างนี้ทั้งตัวผมเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่มันเสร็จก่อนเลยแล้วกันเนาะ โอเค ก็ติดกาวเสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาประมาณนี้เลยกับตัวชิ้นงานของเรา นี่กล้องโฟกัสหน่อย อันนี้ อ่ะ โฟกัสนิดนึง ก็จะออกสีประมาณนี้เนาะ ก็ส่วนไอ้พวกที่เป็นรอยโลหะด่างๆนี้ก็คือ อ่า เป็น texture สวยๆ เพราะยังไงมาชินก้าเวลาไปลบอ่ะ มันก็ มันก็ต้องมีรอยแผลกันบ้างแหละ ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆไปนะผม นี่ก็มารวมกับฐาน อ่ะ นี่ลองประกอบดูก่อนเนาะ ยังไม่ได้ติดกาวที่ฐาน อ่ะ ก็สวยนะผม ประมาณนี้เลย ก็ผมจะเพิ่มความสมจริงก็คือ เวลาชาร์จพลังก็จะมี อ่า ไฟข้างล่างใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมจะทำการฉีด อ่า อะไร ฉีดละอองสีเข้าไปหน่อยนึง เพื่อให้มันดูว่ามันเป็นประกายไฟออกมา ก็เดี๋ยวไว้ตัดภาพตอนที่มันชิ้นงานเป็นเสร็จเลยแล้วกัน โอเค งานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ อ่า ไป ไปพ่นในส่วนของสีส้มให้มันดูแบบเป็นประกายไฟแบบสว่างสว่างเนาะ ตัวมาชินก้าเองก็ด้านหนึ่งก็จะเป็นสีธรรมดา ด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบสีแบบชาร์จส้มมาเลย อ่า ไม่ได้ชาร์จด้านเดียวนะ มีด้านบนด้วย ก็ส่วนพื้นทะเลจากที่สวยๆก็อาจจะดูเละไปนิดนึงเพราะว่า อ่า ผมจินตนาการไม่ออกนะว่าภาพสีทะเลเวลาเจอประกายไฟใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง แต่ว่าตัวด้านข้างก็น่าจะทำได้ดีแล้วแหละ อ่า เป็นรอยคลื่นน้ำฟองทะเลอย่างนี้ อ่า ก็อาจจะสวยด้านข้าง แต่ตรงกลางอาจจะดูเละเทะไปหน่อยนะ ก็ เอ่อ ต้อง ก็ขอโทษวานด้วยแล้วกันเนาะ ถ้า ถ้าเกิดว่าตรงกลางมันเละอ่ะ ก็มาชินก้าก็พยายามทำให้มันสวยประมาณนี้เนาะ คืองานทั่วๆไปอ่ะ คือสีตามการ์ตูนใครๆก็ทำได้นะ อันนี้คือแบบอยากทำให้แบบอะไรมัน realistic อ่ะ นิดนึงก็ยังดีเหมือนในอนิเมะ มีแสงมีเงา ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวขึ้นส่วนของภาพจริงให้ดูแล้วว่าเป็นยังไง ก็สำหรับวันนี้ อ่า เขาเรียกอะไร คลิปพิเศษนะผมกับ อ่า พี เอ็ม ซี Painter แล้วกันเนาะ ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หน่อยนะครับผม หรือถ้าใครอยากให้ทำเป็น channel แยกแบบทำสีล้วนๆเลยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ ก็อย่าลืมไปติดตามด้วยล่ะ ถ้าเกิดว่าผมเปิดช่องมาจริงๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม ก็บ๊ายบายกับมาชินก้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย